เครื่องเป่าลมไร้สาย BLOWER ยี่ห้อ MAKITA รุ่น 199 โวลต์ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเป่าลม หรือดูดฝุ่นตามเครื่องรถ หรือเครื่องมือต่างๆ สินค้ามีคุณสมบัติที่โดดเด่นดังนี้ ทำงานแบบไร้สาย เครื่องเป่าลมนี้ไม่ต้องเสียเวลาในการต่อสายไฟ ทำให้สะดวกและไม่มีการเกะกะสายไฟ กำลังสูงถึง 199 โวลต์ มีกำลังไฟฟ้าสูงสุดที่ 199 โวลต์ ทำให้เครื่องมีความสามารถในการเป่าลมหรือดูดฝุ่นได้มาก แถมแบต 2 ก้อน พร้อมที่ชาร์จ มาพร้อมกับแบตเตอรี่สำรอง 2 ก้อนและชาร์จเครื่องชาร์จ เพื่อให้คุณสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา น้ำหนักเบา เครื่องมีน้ำหนักเบาทำให้ง่ายต่อการใช้งาน สามารถนำไปใช้เป่าฝุ่น เป่าเศษใบไม้ หรือดูดฝุ่นตามเครื่องรถหรือเครื่องมือต่างๆ ด้ามจับออกแบบเข้ากับสรีระ ด้ามจับออกแบบเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายและสะดวก ปรับรอบได้ สามารถปรับความเร็วขณะหมุนได้ ลมออกแรงและท่อใหญ่ แถมถุงดักฝุ่น มาพร้อมกับถุงดักฝุ่น เพื่อช่วยในการควบคุมฝุ่นในการใช้งาน เครื่องเป่าลมไร้สาย BLOWER ยี่ห้อ MAKITA รุ่น 199 โวลต์ เหมาะสำหรับงานที่ต้องการการเป่าลม หรือดูดฝุ่นที่มีความสูงและความแรง ต้องการใช้งานไร้สาย และสะดวกต่อการเคลื่อนไหวของเครื่องเป่าลม สนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ที่แนบไว้พร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณครับ